สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator ค่ะ วันนี้เราจะมาหาเงินทั้งหมด 500,000 เยนนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ตอนแรกอะเราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดอลิสนะคะ เลื่อนลงมา นี่ ต่อไปเราก็จะต้องไปที่สำนักงานนะคะ ติด <laughs> ถ้าเดินไปมันจะนานเนาะ ก็ต้องขับรถไป เปล่าหรอกแค่อยากขับ <laughs> สำนักงานอยู่ตรงหลังร้านอาหารนะคะ ระวังคนด้วย เลี้ยวเข้าไปก็จอดรถนะคะ อยากมีฟีลจอดรถสวยๆบ้าง ปกติไม่เคยจอดเลยนะ ถอยสวยๆให้ตรงด้วย ค่ะ เรียบร้อยก็เข้าสำนักงานกันเลย นี่นะคะสำนักงานนะคะ เราจะต้องขึ้นไปที่นี่ชั้น1นะคะ ขึ้นชั้น3เนาะ อันนี้ชั้น2 แล้วก็ชั้น3ค่ะ ให้เข้าไปที่ห้องแรกนะคะ อย่าขึ้นบันไดอีกนะ ดูนะคะ โต๊ะฝั่งที่ไม่มีคนนั่งนะคะ ฝั่งซ้ายเนาะ นับไปแถวที่4ค่ะ แถวที่4 แถวหน้าสุดนะคะ ขึ้นไปยืนบนโต๊ะเนาะ แล้วก็กดขยายร่างให้เต็มเลยค่ะ ขยายร่างเนาะ นี่ค่ะ เท่าไหร่ 500,000 เยน แล้วเราก็ย่อส่วนลงมาค่ะ นี่ เราก็รวยเลยนะคะ มีทั้งหมด 500,000 เยนเลย จบแล้วนะคะสำหรับการหาเงินนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาเงินทีละก้อนเนาะ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย